รุ่งเรืองหรือดร.ปอมนะคะ ดร.ปอมเนี่ยจบปริญญาเอกด้านการศึกษาจากมหาวิทยาลัยวอริกที่ประเทศอังกฤษ ปัจจุบันเนี้ยดร.ปอมเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ แล้วก็ผู้ช่วยคณบดีด้านวิเทศสัมพันธ์และเครือข่ายที่วิทยาลัยราชสุดามหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ นอกจากนี้นะคะ นอกจากงานด้านวิชาการแล้วเนี่ย ดร.ปอมยังมีความสนใจเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับคนตาบอด เพื่อสร้างการตระหนักรู้และก็ความเข้าใจที่ดีต่อสังคมกับคนตาบอดนะคะ เป็นเจ้าของบล็อกชื่อ A Blind Says All the Mystery Unveiled ใช่ไหมคะ โด่งดังเนาะ โด่งดังมาก
จักเลย
มีน้องๆใครติดตามผลงานพี่ดร.ปอมไหม
ไม่
มียัง โฆษณาไปแล้ว เป็นเจ้าของบล็อกชื่อ A Blind Say นะคะ ถ้าน้องๆสนใจติดตามพี่ปอมได้นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ thaiblindinfo.com ค่ะ เด็กๆสามารถเข้าไปดูสาระดีๆของดร.ปอมได้นะคะ แล้วก็ดร.ปอมนี่ยังเป็นกรรมการบริหารสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ เดี๋ยวตบมือต้อนรับดร.ปอมหน่อยนะคะ ส่วนบุคคลต้นแบบคนที่สองนะคะ ที่พี่ตู่พามาให้น้องๆรู้จักอันนี้นะคะ ชื่อคุณอีกค่ะ นางสาวชลทิพย์ยิ้มย่องนะคะ พี่เขาจบการศึกษาปริญญาตรี คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ปัจจุบันเป็นผู้ดูแลระบบบริการข้อมูลข่าวสารสำหรับคนตาบอดและผู้พิการ เรียก 1414 plus เหรอคะ ค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตหนังสือเดซี่ แล้วก็ดูแลสายด่วนข้อมูลข่าวสารความรู้เพื่อคนตาบอดผ่านระบบโทรศัพท์อัตโนมัติ หมายเลข 1414 มีใครเคยโทรไหม โอ้ โอ้ตัวจริงเสียงจริงนะ เป็นแฟนคลับ
วันนี้ตัวจริงเสียงจริงนั่งอยู่ข้างหน้าน้องเลยนะคะตบมือให้พี่เขาหน่อยค่ะ
พี่อีฟเนี่ยยังมีโครงการเพื่อสังคมมาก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 พี่ตู่อ่านแล้วจนแบบว่าคนปกติอย่างพี่อายเลยอะเนาะผลงานเยอะ เดี๋ยววันนี้เรามารู้จักพี่ทั้งสองคนกันนะคะ ด้วยคำถาม เวลาเรามีจำกัดนิดนึง ก็จะคำถามกระชับกระชับเนาะ เด็กๆตั้งใจฟังนะว่าทำไมทุกวันนี้พี่เขาถึงประสบความสำเร็จ เป็นที่มีชื่อเสียงนะสำหรับเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะค่ะ ทั้งสองท่านเนี่ยนะคะ ถามดร.ปอมก่อน ดร.ปอมมีบุคคลต้นแบบในใจ ไหมคะ ขอสักหนึ่งท่านนะคะ ที่แบบว่าทำให้เรามีแรงบันดาลใจทุกวันนี้ค่ะ ดร.ปอม
ค่ะก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ไม่แน่ใจคงน้องๆคงไม่น่าจะรู้จักพี่แล้วแหละเพราะว่าห่างกันหลายปีนะ ต้องถามก่อนว่ารู้หรือเปล่าว่าพี่เป็นคนตาบอด ไม่รู้แน่นอน <laughs> นะคะ ก็เอาแนะนำตัวเองอย่างที่พี่ตู่แนะนำไปแล้วนะคะ แต่ก็บอกสั้นๆ พี่ก็เป็นนักเรียนตาบอดมาก่อน จบที่นี่นะคะ ก็ยินดีที่ได้กลับมาที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพนะ อีกครั้งหนึ่งแต่ก็มาพบน้องๆคงจะไม่คิดว่าคงจะไม่รู้จักพี่แล้วแหละ เพราะว่าพี่จบไปก็ เกือบ20 ปีแล้ว นานเนอะ
ทายอายุพี่ได้เลยเนาะพี่ปอมเนาะ
นานเนอะนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทีนี้จะตอบคำถามพี่ตู่นะคะว่า คนต้นแบบของพี่นะคะที่พี่มองแล้วคือ เรียกว่าอะไรคะชื่นชมแล้วก็เอาเป็นแบบอย่างนะคะ แต่แม้ว่าอาจจะไม่ได้ไปได้ถึงขนาดท่านนะคะ ก็คือ ท่านสวมนเทียนบุญตันนะคะ
คนเดียวกันเลย
รู้จักสวใช่ไหมล่ะนะ นะคะ ก็คือท่านจะเป็นทั้งเป็นท่านสวใช่ไหมคะ ทั้งเป็นเคยเป็นอดีตนายกสมาคมคนตาบอด แถมท่านยังไปจบที่อเมริกา ภาษาอังกฤษดีมากนะคะ ก็คือทำให้เรามองว่าคือเป็นท่านเป็นต้นแบบให้กับเราว่าเราอยากจะทำคือทำยังไงที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ ให้ประมาณว่าคงไม่ได้เทียบเท่า แต่ว่าก็คือให้ดีที่สุดสำหรับที่เราจะทำได้นะคะ
อืมค่ะ แล้วส่วนครูอีฟเห็นพี่อีฟบอกว่าคนต้นแบบเป็นคนเดียวกันเลย
คนเดียวกันเลย
ค่ะ
สวัสดีน้องๆน้องๆน่าจะไม่แน่ใจว่ามีบางคนจะเป็นรุ่นลูกแล้วด้วยเนาะ <laughs> แต่ว่าถามก่อนเมื่อกี้รู้จัก1414กันไหมคะ
โอ้
แล้ว
แฟน
ฟังอะไรกันอะส่วนใหญ่ โอ้ รู้จักรายการ1414อัปเดตไหมคะ ฮะฟังไม่ได้ยินอ่ะ
เอ็กซีเหรอลูก
แต่ว่า
คืออะไรลูกรายการอะไรลูก
โอ้ย ชอบนิยาย
ขออนุญาตแทรก
ดีใจมากเลยเจอรุ่นเด็ก
ขออนุญาตแทรกคิดว่าไอ้ที่ติด1 ใน 10เนี่ยคงมาจากน้องๆแถวเนี้ยที่นิยายติดอันดับใช่ไหม
ไอ้นี่ใช่ไหมแก้วขนเหล็กแม่นาคพระโขนงใช่ไหมใช่ไหมคะที่ฟัง โอ้โห ยุทธภพออนไลน์ฟังไหม นาน อ่ะถ้างั้นเข้าเรื่องก่อนเนาะก็คนต้นแบบก็คนเดียวกับพี่ปอมเรียกพี่ปอมนะคะจะได้เด็กๆหน่อยก็คืออาจารย์มนเทียนบุญตัน นะคะก็ สาเหตุ คล้ายๆกันนะคะก็คือแต่ว่าสิ่งที่มองก็คือการทำงานการใช้ชีวิตของอาจารย์มนเทียนที่ ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆด้วยตนเองแล้วก็อาจารย์มนเทียนจะพูดเสมอคำหนึ่งที่แกพูดบ่อยก็คือว่า ยิ้มสู้แล้วก็รับใช้ คือไม่ว่าเราจะมีปัญหาเหมือนเพลงเมื่อกี้ที่ได้ร้องไปใช่ไหมคะ ก็คือว่าไม่ว่าเราจะเจอปัญหาหรือเจออุปสรรคอะไร ทั้งหลายก็แล้วแต่ขอเพียงแค่เรายิ้มสู้กับมัน ยิ้มสู้กับปัญหา ยิ้มสู้กับทุกอย่าง แล้วทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี
ดีมากค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
คำถามต่อไปนะคะทั้งพี่ อีกเรียกพี่แล้วกันเนาะทั้งพี่อีกพี่ปอมเนี่ยเคยท้อแท้หรือเจอปัญหาหนักๆในชีวิตเรื่องใดไหมคะแล้วพอเราเจอเนี่ยเราจะมีวิธีคิดหรือจัดการกับปัญหาอย่างนั้นยังไงบ้างให้กำลังใจตัวเองยังไงขอดร.ปอมก่อนเนาะ
ก็ ท้อแท้เหรอคะแล้วก็ปัญหาหนักๆใช่ไหมคะก็เคยเจอนะคะต้องเล่าเท้าความนิดนึงก็คือเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่อยู่โรงเรียนตาบอดแต่ว่าพี่เป็นคนสายตาเลือนรางเห็นเยอะ เห็นเยอะมากนะคะอ่านหนังสือตาดีตัวปกติเนี่ยได้เลยแต่ว่ามันมาแย่ตอนที่เราเรียนจบ นะคะจบแล้วกำลังจะรอรับปริญญาแล้วก็ไปผ่าตัดตาแล้วตาแย่ลงอันนั้นก็คือทำให้เราก็ค่อนข้างเสียศูนย์ไปเหมือนกันนะทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยก็รู้นะคะว่าในวันหนึ่งมันอาจจะต้องแย่ลงจนถึงขั้นแบบตอนนี้ก็คือจะเรียกว่าตาบอดก็ได้แต่ว่าก็ยังเห็นแสงนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะคะแต่ตอนนั้นน่ะก็คือทำให้ มันก็เสียใจพอสมควรเราอยากจะเห็นวันรับปริญญาใบแรกของเราอย่างชัดๆนะแต่มันไม่สามารถเห็นได้แล้วอะไรเงี้ยนะคะก็วิธีการจัดการกับตัวเองก็มันคือช่วงแรกที่มันเสียศูนย์ร้องไห้ก็ต้องร้องนะคะร้องไปเลยแต่ตอนนั้นก็คือ อย่างหนึ่งที่พี่โชคจริงๆว่าตัวเองจะแก้ยังไงเหรอคือมีเพื่อนที่ดีด้วยต่างหากนะคะเพื่อนๆตาบอดเนี่ยแหละเป็นคนคอยให้กำลังใจแล้วเราก็มีกิจกรรมต่างๆที่ทำนะคะทำให้เราก็โอเค มันก็ชีวิตก็คงจะต้องเดินต่อไปแหละเราจะมาเศร้าโศกเสียใจกับมันแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นนะคะแล้วพอเราดูเรียกว่าอะไรดำเนินชีวิตตามปกติใช้ชีวิตไปเรื่อยๆการที่มองไม่เห็นเนี่ยเราพลิกมุมดีๆนะคะดูว่ามันมีอะไรที่มันมีด้านดีกับการที่ตาเราแย่ลงบ้าง แล้วเราก็เจอนะคะเจอว่าในคือเวลาเราเดินทางไปข้างนอก มันเรียกว่าอะไรคะเมื่อก่อนตอนที่มองเห็นเยอะๆเราไม่ต้องใช้ความช่วยเหลือคนอื่นมากนักแต่ว่าพอเราเดินทางไปข้างนอกเนี่ยเราต้องการความช่วยเหลือคนอื่นมากขึ้นเพราะเราเห็นแย่ลงมันทำให้เรามองเห็นว่าสังคมจริงๆแล้วเนี่ยยังมีด้านดีๆนะคะนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้เรา มาพลิกสิ่งที่มุมดีๆที่เราพลิกเพื่อจะหาจากการที่ทำให้ตาเราแย่ลงเนี่ยมันมีมุมดีๆอะไรบ้างแล้วก็เจอตรงนี้มันก็ทำให้เราได้รู้จักคนดีๆเยอะขึ้นมากอะนะคะค่ะ
ใช่ค่ะเป็นแง่คิดที่ดีมากนะคะน้องๆหมั่นให้กำลังใจตัวเองแบบพี่ปอมคิดบวกเสมอเนาะแล้วเราก็จะผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้ ค่ะ ส่วนพี่อีกล่ะคะ พี่อีกมีปัญหาเรื่องใดไหมเคยเจอ
ปัญหา
หนักๆ
ก็น่าเป็นเหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆตัวเองเคยมองเห็นมาก่อน ก็จะมาเริ่มมีอาการมองไม่เห็นตอนโตแล้วประมาณอายุ14แล้วว่าช่วงนั้นก็คือมันก็เหมือนกับว่าพอหลังจากผ่าตาเสร็จเนี่ยมันจะมืดลงไปเลยแล้วมันต้องใช้เวลาในการที่พักฟื้นแต่ตอนนั้นน่ะคือเราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนในชีวิตก็มีความรู้สึกว่า กลัวกลัวกลัวกับการที่แบบว่าเอ้ยถ้าเกิดเรามองไม่เห็นเราจะทำยังไงเราจะเรียนยังไงแล้วก็ในสมัยนั้นนะไม่รู้จักที่นี่เลยไม่รู้จักโรงเรียนสอนคนตาบอดไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคนตาบอดเลย แล้ว ก็คือกว่าที่จะก้าวออกมาจากจุดตรงนั้นได้นี่ก็คือได้กำลังใจจากพ่อที่คอยให้กำลังใจแล้วคำที่พ่อจะพูดเสมอเลยก็คือว่า อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ก็คือคำคำนี้แต่ว่าความหมายมันกว้างมาก แล้วเราก็ได้เรียนรู้คำคำนี้มาจนถึงทุกวันนี้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดตอนไหนคือมันก็ต้องเกิดเราทำดีที่สุดแล้ว แค่นั้นนะคะแล้วก็ เราก็พยายาม ปรับใหม่แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่พอพักฟื้นตาเสร็จแล้วจะกลับมาเรียนช่วงนั้นเป็นช่วงที่ต้องเลือกระหว่างโรงเรียนสอนคนตาบอดกับโรงเรียนที่เก่าก็คือสวนกุหลาบนนท์ ทีนี้ แต่ไอการมองเห็นเราอะมันยังเห็นเยอะ ก็เลยตัดสินใจเลือกกลับไปเรียนกับคนปกติ ไอ้พวกปัญหาที่เราต้องเจอกับคนปกติอะมันจะเยอะมากเพราะว่าเขาจะขาดความเข้าใจคนตาบอด แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะเราก็รอดมาได้เพราะว่าคือด้วยเพื่อนด้วยคนรอบข้างที่แบบคอยช่วยเหลือเพื่อนๆก็ช่วยกันเรียนช่วยเหลือกันมาค่ะ
จริงๆแล้วเวลาเราเจอปัญหาเนี่ยเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวคนเดียวนะคะท้ายที่สุดแล้วเราก็ยังมีคนที่รักเราอยู่มองแค่คนรอบข้างเท่านั้นเองเนาะเราก็จะเห็นความปรารถนาดีอย่างวันนี้พี่ๆก็ยังมาให้กำลังใจเนาะมันก็มีในวิกฤตมันก็มีโอกาสมันก็มีสิ่งดีๆเนาะขอให้น้องๆเนี่ยมองสิ่งรอบตัวเนี่ยหาใกล้ๆนี่เลยเนาะเราก็จะเจอสิ่งดีๆรอบตัวเราเสมอๆนะคะ ตอนนี้พี่อีกเนี่ยมีครอบครัวแล้วเนาะมีน้องทั้งสองคนเห็นไหมคะชีวิตพี่เขาก็ดำเนินไปอย่างราบรื่นเนาะก็เหมือนคนปกติเลยแล้วดร.ปอมล่ะคะมี อ๋อยังค่ะยังเนาะ ก็มีความสุขได้นะคะไม่ว่าจะโสดหรือว่าจะมีครอบครัวเนาะค่ะคำถามต่อไปนะคะ อยากให้ พี่ๆเล่าประสบการณ์สนุกสนุกในวัยเรียนขอพี่อีกก่อนละกันคำถามนี้เป็นของพี่อีกค่ะ ประสบการณ์สนุกสนุกในวัยเรียนมีไหม
ไม่ของอาปอมก่อนได้
อ่ะเหรอไม่ซุกซนเลยใช่ไหม
คือจะบอกว่าเป็นเด็กเรียนค่ะเป็นเด็กเรียนเรียบร้อยจริงๆแล้วถ้าสนุกสนุกในวัยเรียนคงจะอยู่แถวโรงเรียนนี้ละค่ะ
อ๋อเป็นเด็กเรียน แถวที่นี่ใช่ไหมคะ
แถวที่นี่ละค่ะ
อ๋อได้งั้นถ้าพี่เขาไม่ใช่เด็กซุกซนเนอะเลยไม่มีเรื่องเล่างั้นเราไปถามถ้าบอกว่าเป็นเด็กเรียนเนี่ยงั้นขอถาม วิธีการค้นหาข้อมูลเด็ดๆประกอบการเรียนเช่นเพจหรือแอปให้น้องๆที่สนใจฟังหน่อยเพราะพี่ดร.ปอมเนี่ยเป็นโอ้อ่านประวัติแกแล้วแกเรียนเยอะอะจบการศึกษาประสบความสำเร็จเยอะให้พี่ดร.ปอมแนะนำแล้วกันนะคะมีเพจหรือแอป ให้น้องๆได้ศึกษาค้นคว้าพี่อีกด้วยก็ได้ เล่นกันแล้ว
มันไม่น่าสนใจใช่ไหมหนู
คุยกันแล้ว
อย่างนี้ต้องชวนน้องเล่นเกมแล้ว
ต้องให้น้อง
ฟังพี่ปอมก่อนฟังพี่อีกนิด
นี่ถ้าเกิดใครตั้งใจฟังเนี่ยจะเอานวนิยายใส่เข้าไป
น้องๆคะ
เอาไหมเอาไหม
น้องๆเงียบก่อนนะคะน้องๆเดี๋ยวพี่หยุดเสิร์ฟก่อนนะคะน้องๆเงียบนะคะแล้วบอกพี่เบาๆเดี๋ยวพี่ไปถึงทุกคนนะคะแล้วฟังวิทยากรก่อนนะคะ
อ๋อเดี๋ยวถ้าเงียบเงียบได้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอานิยายเข้าระบบให้ฟังเอาไหมลูกเอาเปล่า
แหม รอได้
มีสินบนด้วยนะ
เอาอะไรดีเอาแพนเจียไหมแพนเจียฟังเปล่า ฟังนะ
เป็นเด็กดีก่อน
เป็นเด็กดีนะ
แต่ถ้าเสียงดังพรุ่งนี้จะไม่มีให้ฟังเลย
ถ้าเสียงดังอด
<laughs> มาขู่
แต่ เอ้ยเดี๋ยวบอกอย่างหนึ่งนะห้ามโทรในเวลาเรียนนะคะ
มาขู่
รู้ไหม
เออแล้วโทรกันตอนไหนอะ
เออแล้ว
โทรกันตอนไหนคะ
ไม่พี่อีฟอยากรู้เลยค่ะ
ส่วนใหญ่เวลาฟัง1414นี่ฟังช่วงเวลาไหนคะ ทุกช่วงอ้าวตายแล้วไม่เรียนหนังสือแล้วทีเนี้ย อ๋อฟังที่บ้าน
อ๋อฟังที่บ้านก็วันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้เหรอคะ เป็นรายการที่มีตลอด
แล้วอยู่โรงเรียนเหรอลูกอยู่โรงเรียนไม่โทรนะ รู้เปล่าอยู่โรงเรียนต้องตั้งใจเรียน
ไม่โทรได้ค่ะงั้นเดี๋ยวอ่ะแนะนำเพจหรือแอปที่น่าสนใจให้น้องๆหน่อยอยากจะ
จริงๆสำหรับบอมนะเพจมันหรือว่าแอปคงจะไม่มีอะไรที่มันถาวรนะคะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันก็ไปคือใช้หลักๆคือใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆถ้าเราอยากจะรู้อะไรส่วนใหญ่ก็เหมือนที่ทุกคนคงทำกันอยู่แล้วคืออากู
อะไรนะคะ
อากูอะค่ะเข้า Google
อ๋อ
นะคะ
อากูอากูหาถามอากู
อากูนะคะไม่อยากรู้อะไรถามอากูซึ่งมันก็จะทำให้เรียกอะไรคะคือเราได้เห็นข้อมูลอะไรที่มันบางครั้ง